I love the way you stand by me through any kind of weather.
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ๋อยจะขึ้นบทที่2แล้วนะคะ เรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10ค่ะเด็กๆ เราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ บทที่2การบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10ค่ะ จำนวน2จำนวนรวมกัน หาจำนวนทั้งหมดได้ด้วยการนับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ เช่น1บวก2เท่ากับ3ค่ะ การหาผลบวกทำได้หลายวิธี ได้แก่การวาดรูป จำนวนใดบวกกับ0ผลบวกจะเท่ากับจำนวนนั้นค่ะเด็กๆ จำนวนเดียวกันบวกกันและมีผลบวกไม่เกิน10ได้แก่1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 3บวก3เท่ากับ6 4บวก4เท่ากับ8 5บวก5เท่ากับ10จำนวน2จำนวนที่บวกกันได้10ได้แก่1กับ9 2กับ8และ3กับ7 4กับ6 5กับ5 6กับ4 7กับ3 8กับ2 9กับ1 10กับ0และ0กับ10ค่ะเด็กๆ การบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10จำนวน2จำนวนที่บวกกันและผลบวกเท่ากันอาจมีได้หลายคู่ เช่น 4เท่ากับ0บวก4 4เท่ากับ4บวก0 4เท่ากับ1บวก3 4 เท่ากับ3บวก1 4 เท่ากับ2บวก2ค่ะเด็กๆจำนวน2จำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่าเดิมค่ะ 1. หาผลบวกในประโยคสัญลักษณ์ การบวกของจำนวนนับไม่เกิน10และ0ค่ะเด็กๆ 2. แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา การบวกของจำนวนนับไม่เกิน10และ0ค่ะการรวมจำนวน2จำนวน พัฒนาความรู้นะคะเด็กๆ เด็กๆดูในหน้าที่65นะคะเด็กๆ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ 3 รวมกับ1 เป็น4ค่ะเด็กๆ มาดูรูปที่2นะคะ 4 รวมกับ2เป็น6ค่ะ รูปสุดท้ายรูปที่3นะคะ 5 รวมกับ3 เอ๊ะเป็นเท่าไหร่นะคะเด็กๆ เป็น8นั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะเติมตัวเลขแสดงจำนวน เด็กๆดูที่หน้า66ค่ะเด็กๆ เติมตัวเลขดังนี้นะคะ ดูสิคะ ในถังขยะสีแดง มีกระป๋องอยู่ 3 เพิ่มอีก 4 รวมเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 7 นั่นเองค่ะ ต่อไป มีอยู่ 2 เพิ่มอีก 6 เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 8 นั่นเองค่ะ ต่อไปมีอยู่ 6 เพิ่มอีก 4 เอ๊ะเป็นเท่าไหร่ดีเอ่ย ตอบได้ไหมคะ เป็น 10 นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะทีนี้เราไปดูกันต่อในหน้าที่ 67 เลยนะคะเด็กๆ ขวดในน้ำสีชมพู กับขวดในน้ำสีเขียว 3 กับ 3 เป็น 6 นั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้หลอดไฟ มีอยู่6กับ3รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เป็น9นั่นเองค่ะ ต่อไป 9 รวมกับ1เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เป็น10นั่นเองค่ะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูถังขยะ สีเหลืองกันค่ะเด็กๆ ถังขยะรีไซเคิลนะคะเด็กๆ ในถังขยะมีขวดสีเขียว 4 ขวดค่ะ กับขวดสีฟ้า 1 ขวดค่ะ รวมกันเป็นกี่ขวดคะเด็กๆ 5 ขวดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะในถังขยะมีขวด 5 ขวด เพิ่มอีก 2 ขวดค่ะเด็กๆ รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ย 7 ขวดนั่นเองนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูถังขยะสีแดง เป็นขยะอันตรายค่ะเด็กๆ ในถังขยะ มีกระป๋องสี 2 กระป๋อง กับกระป๋องสเปรย์ 1 กระป๋อง เอ๊ะ กระป๋องสีกับกระป๋องสเปรย์ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 3 กระป๋องนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ในถังขยะมีถ่านไฟฉายอยู่ 4 ก้อน แล้ว คุณครูใส่เพิ่มไปอีก 4 ก้อน เอ๊ะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 8 ก้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตอบคุณครูอ๋อยได้เนี่ย เก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ